ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไกลเธอบอกไปขาย
ช่องตาธงยายแสงแฟมิลี่นะคะ
โอ้ย
วันนี้
<laughs>
เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ
ผลคืนอีกนะอีก600ไปมัน
ได้เปิดสนามกอล์ฟ สนามไดร์ฟกอล์ฟนะคะวันนี้
แม่บ้านได้200
แม่บ้านได้200
ซื้ออะไร
เพราะครบเพราะตรงกับวันคล้ายวันเกิดของยายแสง
แบบนี้สิครับมัดมือแล้วเดี๋ยว
ตรงแล้ววันที่ 29 มกรา ก็เลยถือโอกาสเปิดสนามไดร์ฟกอล์ฟเลย เชิญญาติพี่น้องมากินข้าว
นางปอกนะ
มันจังสิได้ราคาแต่มันกระดาษซื้อบ่ได้ตอนใด
คนทำก็ทำไป กินก็กินไป
90 บาทราคาโลละ2,800
คนเล่นก็เล่นไป
10 โลเดี๋ยว2,800
รุ่นไม่รุ่น
วิ่งว่าว สนามไดร์ฟกอล์ฟนะคะ แต่ยังแดดอยู่ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
แยกเลย
ก็เลยว่า
เป็นมือสอง
แต่ก่อนทองแดงมันโลละ400
แม่นแต่งไหมตะกี้แม่นอยู่
ตอนมันขึ้นที่แรกตอนนั้นไหม
อาหารเพียบได้การสนับสนุนจากญาติ
อันแรก
280
ถือมาคนละอย่างสองอย่าง
เล็กนี่
เยอะเลย
เล็กเล็กเล็กโลละ
7 บาทนี่8
บัวแพงอยู่30อยู่
เล็กแพงขึ้นเลย8 บาทแพงนะแต่เขามาซื้อเขาโลเขาซื้อแล้ว
แต่อีท
4 บาท 5 บาท
รถตะลอง
บาทมาซื้ออยู่บ้าน
รถพ่อกุ้งรถตะหมาดรถตะม้วนรถตะออส
กระดาษกับแพงอยู่กระดาษสีกระดาษหนังสือสมุดหนังสือนี่เด้อ
4-5 บาท
ออกเอาแต่ตัวกระดาษ
ค่ะ
แค่ที่สามเขาอยู่
เริ่มเตรียมแล้วค่ะ นักกีฬาเตรียมตัวแล้ว
เป็นนายทหารหมอน
ค่ะ
เรียนใหม่ ยอมรับเลย
นักกีฬาเตรียมตัวแล้ว ใครจะชนะเนาะทีนี้ <laughs> อย่าให้มันลงสระบ่อย
โอเพ่นนี่โอ้ยพ่อเฒ่าอันอาทิ
สาเขา
พ่อเฒ่าน้องอานี่แฮนดี้แคปหกไหม
โอ้เรา
เฮ้ยเลยบอกกล้าเว้าสู่เราฟังเลย
บ่รถปีตั้งแต่เป็นแม่ลอย
ค่ะ อันนี้ฝ่ายให้กำลังใจ
โพแทสเซียมขึ้นขนาดนี้
อันนี้ฝ่ายให้กำลังใจ
แล้วก็พัก
ฝ่ายให้กำลังใจนะคะ
พวกบรอกโคลีพวกนั้นพวกคะน้าพวกนี้โพแทสเซียมหลาย
เนี่ยว่ามันกินทุกมื้อเนี่ยแต่ผักกาดนี่
อันนี้เหรอเค้กวันเกิดเหรอ
วันเกิด
โอ้ยค่ะ
ให้ตามวนมอบ
เนี่ยพี่กินสดๆเลย
ค่ะว่าเป็น
เอาเอกมอบเลย
ผักกาด
หม้อให้ว่าปลอดสารพิษให้กินเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้ จะได้ไปเจาะเลือดจังไหนโพแทสเซียมขึ้น
อ่ะ
มันเกิดดิ บ่แล้วดอก
มัน
บ่แล้วดอกแต่มันบ่แล้วดอกกันจำ
บ่จักมันเกิดเมียเจ้าของจิ
บ่แล้วเนาะผมว่ามันคนแถวนี้
เอาถือให้นะถือให้นะลูกเอามาหมด
ไม่สิ
วันนี้วันเกิด
ใจร่างใจร่าง
อาแสงเกิดอาแสงครับพอดีให้ตา
ไปนะลูกนะ
ให้ตาทองม้วนเป็นคนมอบนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครับขอให้มีความสุขความเจริญ
นี่คือสมาชิกกอล์ฟนะคะ โปรกอล์ฟ
ทำไมมืด
มืดมืด
ไม่เล่นละ
ไม่หันหน้าไปทางนั้นไหม
ต้องหันทางนี้
กำลังจะเตรียมตัวแล้ว
มาทางนี้มา